ดวงชะตาราศีพฤษภ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับการที่ใบไม้เปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วง พลังงานของจักรวาลกำลังส่งสัญญาณให้คุณได้เริ่มต้นบทใหม่ในหลายๆ ด้านของชีวิต แต่ด้วยธรรมชาติของราศีพฤษภที่ชอบความมั่นคง และไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว การปรับตัวในช่วงนี้จึงต้องใช้ความอดทนและสติมากกว่าปกติ ลักษณะเด่นของเดือนนี้คือ การที่พลังงานบวกจะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่จะมาในรูปแบบของโอกาสที่ต้องการความมุ่งมั่น และการลงทุนระยะยาว ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ได้ในทันที เหมือนกับการปลูกต้นไม้ใหม่ที่ต้องใส่ใจรดน้ำและดูแลอย่างสม่ำเสมอ จึงจะเห็นการเจริญเติบโตที่แข็งแรงและยั่งยืน ด้านการงาน การก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง ในด้านการงาน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภได้รับการทดสอบความสามารถในการปรับตัว และการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อย่างเข้มข้น หากคุณเป็นพนักงานบริษัท อาจจะมีโครงการใหม่ที่ต้องการทักษะที่คุณยังไม่เคยใช้มาก่อน หรือต้องทำงานร่วมกับทีมที่มีวัฒนธรรมการทำงานแตกต่างจากที่เคยชิน ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในฝ่ายการตลาด อาจจะได้รับมอบหมายให้จัดการแคมเปญออนไลน์ ที่ต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ที่คุณยังไม่คุ้นเคย หรือหากคุณทำงานในฝ่ายการเงิน อาจจะต้องเรียนรู้ระบบใหม่ที่บริษัทเพิ่งนำมาใช้ ในช่วงแรกอาจจะรู้สึกเครียดและกังวล แต่นี่คือโอกาสทองที่จะขยายขอบเขตความสามารถของคุณสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ต้องคิดเชิงยุทธวิธีมากขึ้น อาจจะมีคู่แข่งใหม่เข้ามาในตลาด หรือพฤติกรรมของลูกค้าเปลี่ยนไป การปรับกลยุทธ์และหาจุดขายที่แตกต่างจึงเป็นสิ่งสำคัญ แต่อย่าตื่นตระหนก เพราะด้วยความเพียรพยายามและการวางแผนที่ดีของราศีพฤษภปัญหาเหล่านี้จะกลายเป็นโอกาสในการเติบโตอย่างมั่นคง ช่วงกลางเดือนจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง การได้รับโครงการใหม่ หรือการขยายธุรกิจ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือการตัดสินใจเร่งรีบ ใช้เวลาพิจารณาข้อดีข้อเสียอย่างละเอียด และปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ในการทำงาน การเข้าร่วมงานสังสรรค์ของบริษัท การไปสัมมนา หรือการพบปะกับคุณในวงการ จะเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับคุณในอนาคต ด้านการเงิน การลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่า เรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะมีพลวัตที่น่าสนใจ รายได้หลักจะค่อนข้างคงที่และมั่นคง แต่จะมีรายได้เสริมจากแหล่งที่ไม่คาดคิดเข้ามา อาจจะเป็นเงินโบนัสพิเศษ เงินปันผลจากการลงทุนเก่า หรือรายได้จากงานพิเศษที่ทำในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ โอกาสในการลงทุนระยะยาวที่จะปรากฏตัวในช่วงนี้ อาจจะเป็นการซื้อหุ้น การลงทุนในกองทุน การซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือแม้กระทั่งการลงทุนในตนเอง เช่นการเรียนต่อ หรือการเรียนทักษะใหม่ที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณในอนาคต ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ หากคุณมีเงินออมอยู่ประมาณ 100,000 บาท แทนที่จะฝากธนาคารที่ให้ดอกเบี้ยต่ำ อาจจะพิจารณาแบ่งลงทุนในหลายช่องทาง เช่น 40% ในกองทุนรวม 30% ในหุ้นที่มีปันผลดี 20% ในทองคำ และ 10%เก็บไว้เป็นเงินสำรอง สำหรับรายจ่าย เดือนนี้จะมีค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพและความงามเพิ่มขึ้น ไม่ใช่เพราะเจ็บป่วย แต่เป็นการลงทุนเพื่อดูแลตนเองให้ดีขึ้น เช่น การไปสปา การทำฟัน การซื้อผลิตภัณฑ์บำรุงผิว หรือการออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะจะส่งผลดีต่อความมั่นใจและสุขภาพระยะยาว ช่วงกลางเดือนต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อาจจะมีสินค้าหรือบริการที่ดูน่าสนใจ และมีโปรโมชั่นพิเศษ แต่ก่อนตัดสินใจซื้อ ให้ถามตัวเองว่าจำเป็นจริงหรือไม่ และจะใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่า ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว การทบทวนเป้าหมายการออม และการปรับกลยุทธ์การลงทุนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน หากมีหนี้สินอยู่ ควรเริ่มวางแผนการชำระให้เป็นระบบมากขึ้น ความรัก การเติบโตที่เกิดจากความเข้าใจสำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังโสด เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในด้านความรัก แต่ไม่ใช่ในแบบที่คาดหวัง การพบเจอคนใหม่จะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่เป็นธรรมชาติ และไม่ได้คาดคิดมาก่อน อาจจะเป็นในการทำงาน การเรียน หรือแม้กระทั่งในงานเลี้ยงของเพื่อน สิ่งที่พิเศษคือคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้ จะเป็นคนที่มีความคิดและมุมมองที่แตกต่างจากคุณ ในตอนแรกอาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่แบบที่ชอบ หรือรู้สึกว่าไม่เข้ากัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปจะค้นพบว่าความแตกต่างนั้นกลับทำให้เกิดการเติมเต็มที่สมบูรณ์แบบ ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นคนที่ชอบความสงบและแผนทุกอย่างล่วงหน้า คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ชอบการผจญภัยและมีความเป็นธรรมชาติ ในตอนแรกอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมีความไม่แน่นอนมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็จะรู้สึกว่าชีวิตมีสีสันและความตื่นเต้นมากขึ้นด้วย สำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงทดสอบความเข้าใจกันของทั้งคู่ อาจจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ทำให้ต้องเผชิญกับปัญหาร่วมกัน การที่จะผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างราบรื่น ต้องอาศัยการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา และการยอมรับฟังกัน อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงคู่ของคุณให้เป็นแบบที่คุณต้องการ แต่ให้เรียนรู้ที่จะเติมเต็มกัน ช่วงต้นเดือนอาจจะมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยเกิดขึ้น เพราะเหตุทั้งคู่มีภาระงานและความเครียดที่เพิ่มขึ้น การให้เวลาและพื้นที่แก่กัน พร้อมกับการแสดงความเข้าใจ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่หวานชื่นและอบอุ่น เหมาะสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกัน การพูดคุยเรื่องเป้าหมายในชีวิต หรือการทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชอบร่วมกัน อาจจะเป็นการเดินทางระยะสั้น การทำอาหารร่วมกัน หรือการไปดูหนังที่ทั้งคู่รอคอย ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เข้าสู่ระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น ทั้งสำหรับคนโสดที่เพิ่งพบรัก และคนที่มีคู่อยู่แล้ว จะรู้สึกว่าเข้าใจกันมากขึ้น และมีความมั่นใจในทิศทางของความสัมพันธ์มากขึ้น สิ่งที่ต้องระวังสำหรับทั้งคนโสดและคนมีคู่คือ การคาดหวังมากเกินไป และการเปรียบเทียบกับคู่รักของคนอื่น ความรักที่แท้จริงไม่ได้วัดกันด้วยของขวัญราคาแพง หรือโมเมนต์ที่สวยงามเหมือนในหนัง แต่วัดกันด้วยความเข้าใจ ความไว้วางใจ และการที่ทั้งคู่เติบโตไปด้วยกัน บทสรุปและคำแนะนำ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภจะเป็นเดือนแห่งการเรียนรู้และการเติบโต การที่จักรวาลชงความท้าทายมาให้ ไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังเจอเรื่องร้าย แต่หมายถึงว่าคุณพร้อมสำหรับการก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเองแล้ว ในด้านการงานให้เปิดใจรับสิ่งใหม่ และอย่ากลัวที่จะออกจากโซนความสะดวกสบาย ในด้านการเงินให้มองการลงทุนในระยะยาว และอย่าลืมลงทุนในตนเองด้วย ส่วนในด้านความรักให้เรียนรู้ที่จะเติมเต็มกัน มากกว่าการพยายามจะเปลี่ยนแปลงกัน จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดมักจะเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับการที่ต้นไผ่มอกใหม่ที่ดูเหมือนจะเติบโตช้า แต่เมื่อถึงเวลาจะแข็งแรงและสูงสง่ามากกว่าต้นไม้อื่นๆ ความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ เดือนนี้จะจบลงด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง และความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น สำหรับการเผชิญหน้ากับความท้าทายในอนาคต คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น และพร้อมสำหรับโอกาสใหม่ๆ ที่รอคอยอยู่ข้างหน้า
ดวงชะตาชาวราศีพฤษภประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับชาวราศีพฤษภ เหมือนกับนักเดินทางที่ได้พบกับทางแยกสำคัญในชีวิต ที่จะต้องเลือกทางเดินใหม่ด้วยความรอบคอบและปัญญา พลังงานของเดือนนี้จะหล่อเลี้ยงจิตใจ ให้คุณรู้สึกเหมือนได้รับการชาร์จแบตเตอรี่ใหม่ทำให้มีพลังในการเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ที่รออยู่ข้างหน้า ลักษณะโดยรวมของเดือนนี้เหมือนกับฤดูเก็บเกี่ยว ที่คุณจะได้เก็บผลจากความพยายามที่ผ่านมา แต่ก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับการหว่านเมล็ดใหม่เพื่ออนาคต ช่วงแรกของเดือนอาจรู้สึกเหมือนน้ำที่ค่อยๆเดือดจนร้อน มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นทุกวัน แต่เมื่อถึงช่วงกลางเดือน ทุกอย่างจะเริ่มชัดเจนขึ้น เหมือนหมอกที่ค่อยๆ จางลง จนเห็นภูเขาสูงที่งดงามปรากฏชัดขึ้น ด้านการงาน บทใหม่แห่งความสำเร็จ เดือนนี้เป็นเหมือนการเขียนบทใหม่ในอาชีพการงานของคุณ หากเปรียบชีวิตการทำงานเป็นเหมือนการปีนเขา เดือนนี้คุณจะถึงจุดพักผ่อนที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามได้อย่างชัดเจน และเตรียมพร้อมสำหรับการปีนไปยังยอดเขาที่สูงกว่า สำหรับพนักงานประจำช่วง 10 วันแรกของเดือนจะเป็นช่วงที่ได้รับการยอมรับในผลงานที่ผ่านมา เหมือนกับเกษตรกรที่ดูแลต้นไห่มานานหลายปี และในที่สุดก็ได้เห็นการงอกงามอย่างรวดเร็วในชั่วข้ามคืน หัวหน้าจะเริ่มมองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของคุณ อาจมีการเสนอให้รับผิดชอบโครงการใหม่ที่สำคัญ หรือได้เลื่อนตำแหน่งที่รอคอยมานาน ตัวอย่างเช่น นางสาวสุดาช่างภาพชาวพฤษภที่ทำงานในบริษัทโฆษณามา 3 ปี ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมในโครงการถ่ายแคมเปญใหญ่ของลูกค้ารายสำคัญ เธอรู้สึกเหมือนนักแสดงที่รอเวทีมานาน และในที่สุดก็ได้ขึ้นแสดงบทบาทนำในละครเรื่องใหญ่ สำหรับผู้ประกอบการหรือฟรีแลนซ์เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ลูกค้าใหม่ๆ จะไหลเข้ามาเหมือนกระแสน้ำที่เชี่ยวกราด แต่คุณต้องระวังไม่ให้ตัวเองจมอยู่ในกระแสนั้น การจัดลำดับความสำคัญจะเป็นกุญแจสำคัญ เลือกงานที่สอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาว มากกว่าการรับงานทุกชิ้นเพื่อรายได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราว อย่างไรก็ตาม ช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้น เหมือนกับการเดินทางบนเส้นทางที่ราบรื่น แต่ไปเจอหลุมบ่อเล็กๆ ที่ทำให้ต้องชะลอความเร็วลงชั่วคราว อาจเป็นเรื่องของการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนกับเพื่อนร่วมงาน หรือเทคโนโลยีที่ทำงานผิดปกติ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการทดสอบความอดทนเท่านั้น สิ้นเดือนจะเป็นช่วงที่สิ่งดีๆ กลับมาชดเชย เหมือนรุ้งที่ปรากฏหลังฝนตก โอกาสใหม่ๆ จะเข้ามา และคุณจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในทักษะและความสามารถของตัวเอง ด้านการเงิน การเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยว การเงินในเดือนนี้เหมือนสวนผลไม้ที่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนฤดู ต้นไม้บางต้นกำลังให้ผลอุดมสมบูรณ์ ขณะที่บางต้นกำลังแทงยอดใหม่เพื่อเตรียมให้ผลในอนาคต รายได้หลักจะมีความคงที่และเชื่อถือได้ เหมือนต้นไผ่ที่แข็งแรงไม่หักโค่นแม้จะมีลมแรง สำหรับผู้ที่ทำงานประจำเงินเดือนจะไม่มีปัญหา และอาจมีโบนัสหรือเงินพิเศษเข้ามาในช่วงกลางเดือน เหมือนของขวัญที่ไม่ได้คาดหวัง อาจเป็นการได้รับคอมมิชชั่นจากงานที่เคยทำไว้ หรือการคืนเงินจากที่ต่างๆ ที่ลืมไปแล้ว ตัวอย่างที่น่าสนใจคือ คุณสมชาย พนักงานขายประกันชาวพฤษภที่เก็บเงินออมในบัญชีประจำมา 2 ปี ในเดือนนี้เขาได้รับแจ้งว่าได้รับการจับรางวัลจากการออมเงินของธนาคาร ซึ่งเป็นเงินก้อนเล็กๆ ที่ช่วยให้เขาสามารถซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ที่ตั้งใจไว้นานแล้ว สำหรับการลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้ปัญญามากกว่าใจ เหมือนกับนักหมากรุกที่ต้องคิดล่วงหน้าหลายตาเพื่อชนะเกม หุ้นหรือทองคำอาจมีความผันผวนมากกว่าปกติ แต่สำหรับผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ นี่อาจเป็นโอกาสดีในการเข้าซื้อในจังหวะที่เหมาะสม การออมเงินในเดือนนี้จะราบรื่น คุณจะพบว่าสามารถประหยัดได้มากกว่าที่คิด เหมือนผึ้งที่เก็บน้ำหวานไว้ในรังโดยไม่รู้ตัว การวางแผนการเงินระยะยาวจะเริ่มเห็นผลชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะแผนการออมเพื่อซื้อบ้านหรือรถยนต์ ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงปลายเดือน อารมณ์ดีเกินไปอาจทำให้ซื้อของที่ไม่จำเป็น เหมือนเด็กที่ได้เงินใหม่ แล้วอยากใช้จ่ายทั้งหมดในวันเดียว ควรจำไว้ว่าความสุขที่ยั่งยืนมาจากการรู้จักพอดี ไม่ใช่การใช้จ่ายไร้ขีดจำกัด ด้านความรัก เรื่องราวแห่งหัวใจที่เบ่งบานสำหรับคนโสด การเจอรักแท้ที่รอคอย เดือนนี้เหมือนกับการเปิดประตูสู่สวนดอกไม้ที่งดงามสำหรับชาวพฤษภที่ยังโสด โอกาสในการพบรักแท้จะเพิ่มขึ้นอย่างน่าตื่นเต้น เหมือนกับการได้พบเห็นดาวตกที่พุ่งผ่านท้องฟ้าในคืนที่ใสสะอาด ช่วงแรกของเดือนจะเป็นช่วงแห่งการปลดปล่อยตัวเองจากกรอบเก่าๆ คุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เหมือนผีเสื้อที่เพิ่งออกจากดักแด้และพร้อมจะโบยบินไปหาดอกไม้ที่หอมหวาน เสน่ห์ธรรมชาติของพฤษภจะเปล่งประกายออกมาชัดเจนทำให้คนรอบข้างหันมาสนใจมากขึ้น โอกาสในการพบคนพิเศษจะมาจากหลายช่องทาง อาจเป็นในที่ทำงาน ผ่านเพื่อนแนะนำหรือในกิจกรรมที่คุณสนใจ เหมือนการปลูกต้นไม้หลายต้นในสวน บางต้นอาจงอกงามในที่แสง บางต้นในที่ร่ม แต่สุดท้ายแล้วจะได้พบความรักที่เหมาะสมแน่นอน ตัวอย่างที่น่าสนใจคือ คุณมะลี พยาบาลชาวพฤษภวัย 28 ปีที่เพิ่งย้ายมาทำงานที่โรงพยาบาลใหม่ ในเดือนนี้เธอได้พบกับหมอใหม่ที่มาร่วมงานในแผนกเดียวกัน ความรู้สึกเริ่มจากการชื่นชมในวิชาชีพ จนค่อยๆ พัฒนาเป็นความรู้สึกพิเศษ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกรดน้ำด้วยความใส่ใจและแสงแดดแห่งความเข้าใจ กลางเดือนจะเป็นช่วงที่ต้องเรียนรู้การเปิดใจให้มากขึ้น หากคุณเป็นคนที่ระมัดระวังและค่อนข้างปิดกั้นตัวเอง เวลานี้คือช่วงที่เหมาะกับการลองเสี่ยงดู เหมือนนกที่เรียนรู้การบินครั้งแรก อาจจะกลัวและลังเล แต่เมื่อได้ลองแล้วจะพบว่าความรู้สึกที่ได้รับนั้น คุ้มค่ากับความกล้าหาญที่ใช้ไป ปลายเดือนจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ หากได้พบใครสักคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง อย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไป การแสดงออกถึงความรู้สึกอย่างซื่อสัตย์จะได้รับการตอบรับในทางที่ดี เหมือนการส่งจดหมายรักที่เขียนด้วยความจริงใจ ซึ่งแม้จะใช้เวลานานกว่าอีเมล แต่ความหมายที่สื่อสารได้นั้นลึกซึ้งกว่าหลายเท่า สำหรับคนมีคู่ การฟื้นฟูและเสริมสร้างความสัมพันธ์ เดือนนี้เป็นเหมือนฤดูใบไม้ผลิสำหรับคู่รักชาวพฤษภ ความสัมพันธ์ที่อาจจะรู้สึกจืดเชือยหรือซ้ำซากจะได้รับการฟื้นฟูใหม่ เหมือนสวนที่ได้รับการดูแลใหม่ หลังจากช่วงฤดูแล้ง ดอกไม้ใหม่ๆจะเริ่มเบ่งบาน และใบไม้เก่าจะมีสีเขียวสดใสกว่าเดิม ช่วงต้นเดือนจะเป็นเวลาแห่งการสื่อสารที่ดีขึ้น คู่รักจะพบว่าสามารถคุยกันได้เปิดเผยมากกว่าที่เคย เหมือนกับการปลดกำแพงที่ขวางการมองเห็นกันและกัน ปัญหาเก่าๆที่เคยทะเลาะกันจะหาทางออกได้อย่างสันติ ไม่ใช่ด้วยการโต้เถียงหรือฝืนใจ แต่ด้วยความเข้าใจที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น คุณสมศรีและสามีที่แต่งงานกันมา 5 ปี ช่วงนี้รู้สึกว่าความสัมพันธ์เริ่มจืดเชือยเพราะทั้งคู่มัวแต่ยุ่งกับงานจนไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ในเดือนนี้พวกเขาได้ตัดสินใจจัดวันหยุดสุดสัปดาห์พิเศษ ไปเที่ยวทะเลใกล้ๆเพียง2 วัน 1 คืน แต่กลับทำให้พบว่าความรักที่มีให้กันยังคงลึกซึ้งเหมือนเดิม เพียงแต่ถูกกิจวัตรประจำวันบดบัง กลางเดือนอาจมีช่วงที่ต้องเผชิญกับความเครียดจากภายนอก อาจเป็นความกดดันจากครอบครัว การเงินหรือเรื่องงาน สิ่งเหล่านี้อาจส่งผลให้ทั้งคู่มีอารมณ์ไม่ดีและระบายความเครียดใส่กัน เหมือนต้นไม้ที่โดนลมแรงจนใบไม้ร่วงหล่น แต่ถ้ารากฐานแข็งแรง ต้นไม้ก็จะสามารถผ่านพ้นพายุไปได้ สิ่งสำคัญคือ อย่าปล่อยให้ความเครียดกัดกร่อนความสัมพันธ์ การหาเวลาคุยกันอย่างสงบ การให้อภัยในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ และการแสดงความรักผ่านการกระทำเล็กๆ เหมือนการรดน้ำให้ต้นไม้ทุกวัน แม้จะเป็นเพียงน้ำหนึ่งแก้ว แต่ความสม่ำเสมอจะทำให้ต้นไม้เติบโตแข็งแรง ปลายเดือนจะเป็นช่วงแห่งความหวานชื่น ความรักจะกลับมาเข้มข้นเหมือนเดิม อาจมีการตัดสินใจสำคัญเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน เช่นการหมั้น แต่งงาน การมีลูก หรือการซื้อบ้านใหม่ ความมั่นคงทางอารมณ์จะเป็นรากฐานให้กับการตัดสินใจครั้งสำคัญเหล่านี้ สำหรับคู่รักที่กำลังอยู่ในช่วงคบหากันอยู่ ความสัมพันธ์จะได้รับยกระดับไปสู่ขั้นที่จริงจังมากขึ้น เหมือนกับการเดินจากสะพานไม้มาสู่สะพานคอนกรีตที่แข็งแรงและน่าเชื่อถือ การพูดคุยเรื่องอนาคตจะเป็นธีมสำคัญของเดือนนี้ สรุปการเดินทางสู่ความสมบูรณ์ เดือนนี้เหมือนกับการเขียนบทใหม่ในหนังสือชีวิตของชาวพฤษภ ทุกด้านของชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น แต่ต้องอาศัยความอดทนความรอบคอบ และการเปิดใจต่อสิ่งใหม่ๆ การงานจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม การเงินจะมีเสถียรภาพและมีโอกาสเติบโต ส่วนความรักจะเป็นแหล่งพลังใจที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบรักใหม่สำหรับคนโสด หรือการฟื้นฟูความสัมพันธ์เดิมให้แข็งแรงขึ้นสำหรับคนมีคู่ ข้อแนะนำสำคัญสำหรับเดือนนี้คือ จงใช้ความอดทนและชวะปัญญาที่เป็นจุดแข็งของพฤษภให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่าตัดสินใจเร่งรีบในเรื่องสำคัญ แต่ก็อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆ หลุดมือไป การรักษาสมดุลระหว่างความรอบคอบและความกล้าหาญจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต เหมือนกับเกษตรกรที่รู้เวลาเพาะปลูกและเวลาเก็บเกี่ยว ชาวพฤษภจะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาทองของการเก็บเกี่ยวผลดี พร้อมกับการเตรียมดินสำหรับการหว่านเมล็ดแห่งความฝันใหม่
ดวงชะตาชาวราศีพฤษภประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับชาวราศีพฤษภเสมือนกับว่าจักรวาลได้เตรียมบทเรียนชีวิตที่สำคัญไว้ให้ ดวงดาวต่างๆ เรียงตัวในลักษณะที่จะนำพาความเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นมาสู่ชีวิตของคุณ หากเปรียบชีวิตเป็นสวนสวย เดือนนี้คือช่วงที่ต้นไม้ในสวนของคุณกำลังเบ่งบานอย่างงดงาม ด้านการงาน บททดสอบแห่งความอดทนและปัญญา ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะพบว่า โลกการงานของพวกเขากำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้มาอย่างง่ายดายเหมือนกับนักสำรวจที่กำลังเดินทางสู่ดินแดนใหม่ คุณจะต้องเผชิญกับความท้าทายที่ต้องใช้ทั้งความอดทนและปัญญาในการแก้ไข ช่วงต้นเดือนนี้อาจมีโครงการสำคัญหรืองานใหม่ที่เข้ามาในชีวิต เป็นงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และการวางแผนอย่างรอบคอบ เหมือนกับสถาปนิกที่ได้รับมอบหมายให้ออกแบบอาคารในฝัน แต่ต้องคำนึงถึงข้อจำกัดด้านงบประมาณและเวลา ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานด้านการตลาด อาจได้รับโอกาสนำเสนอแคมเปญใหม่ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนของบริษัท หรือหากเป็นครูอาจได้รับหน้าที่พิเศษในการจัดกิจกรรมใหญ่ของโรงเรียน อย่างไรก็ตามด้วยนิสัยของชาวราศีพฤษภที่รักความมั่นคง และไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว การปรับตัวในช่วงแรกอาจทำให้รู้สึกเครียดเล็กน้อย เหมือนกับเมื่อต้องเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ หรือระบบการทำงานที่แตกต่างจากเดิม แต่นี่คือจุดที่จะทำให้คุณเติบโตอย่างก้าวกระโดด ในช่วงกลางเดือน ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาจะราบรื่นขึ้น มีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับและชื่นชมในผลงาน การสื่อสารที่ดีจะเป็นกุญแจสำคัญ เหมือนกับนักดนตรีที่ต้องเล่นเป็นทีมเพื่อสร้างบทเพลงที่ไพเราะ การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ จะนำไปสู่ความสำเร็จ ปลายเดือนนี้จะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลสำเร็จ อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง โบนัส หรือโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา เหมือนกับเกษตรกรที่ได้เก็บเกี่ยวผลไม้หวานฉ่ำจากต้นไม้ที่ดูแลมาอย่างดี สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว จะพบว่ามีลูกค้าใหม่ หรือช่องทางการขายใหม่เข้ามา ด้านการเงิน การเติบโตอย่างมั่นคง แต่ต้องระวังการใช้จ่าย การเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้เปรียบเสมือนแม่น้ำที่ไหลเอื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีความผันผวนมากนัก แต่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆ รายได้หลักจะมีเสถียรภาพ และมีโอกาสที่จะมีรายได้เสริมจากแหล่งอื่นๆ เช่น การลงทุน การขายของออนไลน์ หรือการใช้ทักษะพิเศษสร้างรายได้ อย่างไรก็ตาม ดวงดาวเตือนให้ระวังการใช้จ่ายในช่วงต้นเดือน โดยเฉพาะการซื้อของที่ไม่จำเป็น หรือการตัดสินใจลงทุนโดยไม่ได้ศึกษาข้อมูลอย่างถี่ถ้วน เหมือนกับการเดินเล่นในห้างสรรพสินค้า แล้วหลงใหลกับสินค้าลดราคา แต่เมื่อกลับบ้านแล้วกลับพบว่าไม่ได้ใช้ของเหล่านั้นจริง ๆ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ หากคุณเห็นโปรโมชั่นอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องใช้ในบ้านที่ดูน่าสนใจ ควรให้เวลาตัวเอง 2-3 วันก่อนตัดสินใจซื้อ หรือหากเพื่อนมาชวนลงทุนในโครงการใหม่ที่อ้างว่าได้กำไรสูง ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และปรึกษาผู้รู้ก่อน ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว เช่น การเริ่มออมเงินเพื่อซื้อบ้าน การเปิดบัญชีเพื่อการลงทุน หรือการทำประกันภัย การวางแผนในช่วงนี้จะเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับอนาคต เหมือนกับการปลูกต้นไผ่ที่แม้จะเติบโตช้าในช่วงแรก แต่เมื่อรากแก้วแกร่งแล้วจะเติบโตอย่างรวดเร็วและมั่นคง ปลายเดือนอาจมีโอกาสทางการเงินที่น่าสนใจเข้ามา อาจเป็นการได้รับเงินคืนจากการลงทุนเก่า การได้รับเงินที่คนติดหนี้คืน หรือโอกาสในการหารายได้เสริมที่ไม่ได้คาดคิด เช่น การได้รับงานฟรีแลนซ์ หรือการขายของเก่าที่มีราคาดีกว่าที่คิด ความรักบทใหม่แห่งความเข้าใจและการเติบโต สำหรับคนโสด ช่วงเวลาแห่งการค้นพบตัวเอง เจ้าราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในเรื่องความรัก แต่ไม่ใช่ในแบบที่คาดหวังไว้ แทนที่จะเป็นการพบรักใหม่แบบฉับพลัน มันจะเป็นการค้นพบตัวเองและสิ่งที่ตัวเองต้องการในความสัมพันธ์อย่างแท้จริง ช่วงต้นเดือนอาจมีคนใหม่เข้ามา แต่อาจไม่ใช่ในแบบที่รู้สึกตื่นเต้นทันที เหมือนกับการอ่านหนังสือเล่มใหม่ที่หน้าแรก ๆ อาจดูธรรมดา แต่เมื่ออ่านไปเรื่อยๆ กลับพบว่าเนื้อหาลึกซึ้งและน่าสนใจกว่าที่คิด คนคนนี้อาจเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่ เพื่อนในชั้นเรียน หรือคนที่พบกันในกิจกรรมที่คุณสนใจ ตัวอย่างเช่น หากคุณไปเรียนคอร์สภาษาต่างประเทศ อาจพบกับคนที่มีความสนใจคล้ายกัน และเริ่มคุยกันเรื่องหนังสือ ดนตรีหรือการเดินทาง การสนทนาเหล่านี้จะค่อยๆ สร้างความเข้าใจและความผูกพันโดยไม่รู้ตัว หรือหากคุณชอบออกกำลังกาย อาจพบกับคนที่มาออกกำลังกายในช่วงเวลาเดียวกัน และเริ่มจากการทักทายเป็นมิตรภาพที่ดี ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความรู้สึกเริ่มชัดเจนขึ้น หากมีคนที่สนใจ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดี แต่ด้วยนิสัยของชาวราศีพฤษภที่รักความมั่นคง การเคลื่อนไหวจะเป็นไปอย่างค่อยๆ เป็นค่อยไป ไม่รีบร้อน เหมือนกับการชิมไวน์แก่ที่ต้องให้เวลาในการสัมผัสรสชาติทีละน้อย สำหรับคนโสดที่ยังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ใหม่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้ทักษะใหม่ การดูแลสุขภาพ หรือการใช้เวลากับเพื่อนและครอบครัว สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และเมื่อความรักมาถึง คุณจะพร้อมรับมือกับมันได้ดีกว่า สำหรับคนมีคู่ การเติบโตร่วมกันแบบใหม่ ชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้วจะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้และการเติบโตร่วมกัน ความสัมพันธ์จะลึกซึ้งขึ้น แต่อาจต้องผ่านการทดสอบเล็กๆ น้อยๆก่อน เหมือนกับการปีนเขาที่ต้องผ่านเส้นทางที่ท้าทาย แต่เมื่อถึงจุดหมายแล้ว จะได้เห็นวิวที่สวยงามและน่าประทับใจ ช่วงต้นเดือนอาจมีความเข้าใจผิดหรือมุมมองที่แตกต่างกันในเรื่องบางเรื่อง อาจเป็นเรื่องการใช้เงิน การวางแผนอนาคต หรือการจัดสรรเวลาให้กับครอบครัวและเพื่อน ตัวอย่างเช่น คู่รักอาจมีความเห็นแตกต่างกันในเรื่องการซื้อบ้านใหม่ ฝ่ายหนึ่งอยากรอให้มีเงินเก็บมากกว่านี้ ในขณะที่อีกฝ่ายคิดว่าควรใช้โอกาสที่ดอกเบี้ยยังต่ำอยู่ แต่ความท้าทายเหล่านี้จะกลายเป็นโอกาสในการเข้าใจกันมากขึ้น การคุยกันอย่างเปิดใจ และรับฟังความรู้สึกของกันและกัน จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น เหมือนกับการซ่อมแซมบ้านที่อาจดูยุ่งยากในช่วงแรก แต่เมื่อเสร็จแล้วบ้านจะสวยและน่าอยู่มากกว่า ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่หวานชื่น อาจมีการวางแผนเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน การเรียนรู้สิ่งใหม่ร่วมกัน หรือการทำกิจกรรมที่ทั้งคู่สนใจ เช่น การเรียนทำอาหารร่วมกัน การไปดูคอนเสิร์ต หรือการเดินป่าชมธรรมชาติ กิจกรรมเหล่านี้จะสร้างความทรงจำที่ดี และทำให้ความรักมีสีสันมากขึ้น สำหรับคู่รักที่พบกันมานาน เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการพูดคุยถึงอนาคตอย่างจริงจัง เช่น การแต่งงาน การมีลูก หรือการย้ายไปอยู่ด้วยกัน ดวงดาวสนับสนุนให้มีการตัดสินใจที่สำคัญในเรื่องความรัก แต่ควรให้เวลากันในการคิด และไม่รีบร้อน ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เข้าสู่จุดที่สมดุลและมั่นคง ทั้งคู่จะรู้สึกมั่นใจในความรักที่มีต่อกัน และพร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกันในระยะยาว เหมือนกับต้นไม้สองต้นที่เติบโตเคียงข้างกัน รากของทั้งสองต้นเกี่ยวพันกันแน่นหนา และกิ่งก้านกระจายออกไปปกคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ สรุปการเดินทางสู่ความสมบูรณ์ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภจะเป็นเดือนแห่งการเติบโต ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน การเงินหรือความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ต้องใช้ความอดทนและปัญญาในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลง เหมือนกับสวนรกที่ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสวนสวย ผ่านการดูแลและความพยายามอย่างต่อเนื่อง
จำไว้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นในข้ามคืนแต่เป็นผลมาจากการสะสมความพยายามเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน เหมือนกับหยดน้ำที่ค่อยๆทำให้หินแข็งผุกร่อนได้ในที่สุด